การกด buy กด sell ในการเข้าออเดอร์เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะทำตอนคุณจะเทรด สวัสดีครับพบผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าถูกใจทั้งมือเก่าและมือใหม่นะสำหรับคนที่อาจจะชอบเทรดกราฟเปล่าไม่ชอบใช้เครื่องมืออะไรให้มันเยอะแยะวุ่นวายหรืออาจจะมีหลายคนที่ใช้เครื่องมืออยู่แล้วนะฮะก็จะเอาความรู้ในวันนี้เทคนิคในวันนี้ไปช่วยเสริมเขี้ยวเล็บนะฮะเสริมความคมในการมองตลาดให้ออกในภาพใหญ่ๆนะครับโอเคไหมครับเทคนิคในวันนี้ความรู้ในวันนี้นะฮะอ่านกราฟเปล่าให้ออกภายในห้านาทีแถมให้ด้วยคือหาจุดเข้าที่ได้เปรียบโอเคไหมนี่คือแบบสองเรื่องควบเลยนะเรียกว่าใครมีสมุดปากกาคลิปนี้คุณต้องรีบเอามาจดแล้วก็ไปลองทำเลยนะฮะโอเคนะเราเข้าเรื่องกันเลยนะหัวเรื่องใหญ่ๆวันนี้นะก่อนคุณจะเอ่อเริ่มเทรดได้เริ่มเข้าออเดอร์ได้นะหลายคนอาจจะคิดว่าการกดออเดอร์กดเข้าออเดอร์ไอ้กด buy sell เนี่ยมันเป็นสิ่งแรกในการเทรดผมบอกเลย no ไม่ใช่การกด buy กด sell ในการเข้าออเดอร์เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะทำ ตอนคุณจะเทรดสิ่งแรกคือคุณจะต้องอ่านกราฟให้ออกหาจุดเข้าให้ได้ เรื่องกด buy กด sell เป็นเรื่องนิดเดียวฮะกดง่ายๆมากคลิกเดียวคุณก็รู้เรื่องเลยนะฮะดังนั้นสามข้อที่คุณจะต้องตอบในวันนี้นะผมจะลองมาพาจับมือทำแบบย่อยๆเลยนะสามข้อที่คุณจะต้องตอบในวันนี้คือ อ่านกราฟราคา แบ่งโซนราคาให้ออกภายในห้านาทีของถูกของแพงของเริ่มแพงเริ่มถูกดูยังไงแบ่งยังไงเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูนะครับข้อสองอ่า position focus นะครับคุณต้องโฟกัสให้ถูกนะว่าในคู่เงินเนี้ยเอาสักทางเอาสักฝั่งนะว่าโฟกัสฝั่ง buy หรือฝั่ง sell เอาให้แน่นะฮะเราไม่มีแบบว่าเข้าจุดเดียวสองฝั่งพร้อมกันไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นนะครับและข้อสามก็คือหาจุดเข้าตรงนี้แหละสำคัญนี้เป็นคอนเซ็ปต์พิเศษ เป็นเทคนิคพิเศษที่ผม คิดขึ้นมาเลยนะฮะเรียกว่ามาแบ่งกันเอาไปใช้แต่ห้าม copy นะห้ามไปโมเป็นของตัวเองไม่เอานะฮะ <laughs> โอเคล้อเล่นนะฮะล้อเล่นเอาไปใช้ได้นะครับเริ่มด้วยเรื่องแรกเลยนะครับการอ่านกราฟการแบ่งโซนราคานะผมยกตัวอย่างนะฮะในคู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะฮะโอเครูปขึ้นมาสังเกตเลยนะฮะว่าคู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี เนี่ยเราลองเปิดใน time frame week นะฮะ กราฟเนี่ยไหลลงมาในจุดที่ราคาค่อนข้างถูกแล้ว เห็นไหมเราเราผมจะแบ่งเป็นสามโซน โซนแรกคืออะไรโซนของแพงโซนกลางคือโซนที่มันเริ่มแพง โซนล่างคือของถูกเห็นไหมสรุปว่าอะไร ยู แคท เนี่ย ยู เอส ดี ซี เอ ดี เนี่ยนะฮะมันคือของถูกนะ time frame week นะคุณทันดังดังนั้นเนี่ยคุณโฟกัสเลยนะฮะเราจะไปดูกันว่าเราต้องโฟกัสฝั่งอะไรนะฮะแต่การแบ่งโซนราคาคุณดู range และแบ่งตามนี้ก่อนนะฮะของโซนบนอีกทวนอีกทีนึงนะก่อนไปโซนบนคือโซนของแพงตีกรอบไปเลยโซนกลางคือเริ่มแพงโซนล่างคือของถูกโอเคนะฮะตอบแบ่งให้ได้ข้อนี้คือแบ่งให้ได้ก่อนเลยแบ่งไม่ได้อย่าเพิ่งเทรดย้ำแบ่งไม่ได้อย่าเพิ่งเทรดคุณจะไม่รู้ตัวเองว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนจะโฟกัสฝั่งไหนดี โอเคป่ะไปข้อสองครับ position focus นะฮะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า ยู แคด เนี่ยเฮ้ยคู่เงินเนี้ยมันอยู่ในโซนที่มันเป็นของถูกนี่หว่าเห็นไหมต้องโฟกัสอะไรตอบนะฮะมือเก่าเงียบก่อนนะมือเก่าเงียบก่อนนะฮะมือใหม่ตอบฮะ ตอบครับโฟกัสฝั่งอะไร ยู แคด ของถูกโฟกัสฝั่ง buy สิฮะฝั่ง buy นะครับตรงนี้ใครยังมองไม่ออกมองให้ออกนะเห็นป่ะเริ่มรู้แล้วโอเคอยู่โซนถูกโฟกัสฝั่ง buy อ่าเริ่มมาถูกทางแล้วนะบางคนเห็นกราฟจะลงยังไป sell อยู่นะตรงนี้ยังมีคน sell นะฮะไม่ sell แล้วนะฮะตรงนี้ ยู แคด นะครับดูภาพประกอบนิดนึงแล้วกัน ยู แคด ตรงนี้ต้องโฟกัสฝั่ง buy นะครับดังนั้น position focus คำตอบที่ถูกต้องคือโฟกัสฝั่ง buy ในคู่ ยู แคด นะครับโอเคนี้เรารู้แล้วนะยังยังไม่พูดถึงจุดเข้านะอันนี้คือเรารู้แล้วเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณตอบสองข้อนี้ได้นะในพื้นฐานในเบื้องต้นเนี่ยคุณเริ่มเทรดได้ถูกทางเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะก่อนจะไปข้อสามผมพูดนิดนึงผมให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์กราฟมากนะกับการดูแล้ววิเคราะห์ให้มันแตกละเอียดว่าเฮ้ยถ้าเกิดตรงนี้ไม่อยู่แล้วมันยังไงต่อหรือว่ามันควรจะโฟกัสฝั่งอะไรดีกว่านะฮะถ้าเกิดคุณตอบสองข้อนี้ได้เนี่ยผมตบมือให้คุณเลยนะเพราะว่าคุณเริ่มมาถูกทางแล้วนะฮะ โอเคเปล่า ต่อไปครับจากมือทำนะฮะในข้อสามนะครับเรียกว่าเรานี้มาแบบสบายๆเนาะเนี่ยเสื้อยืดมานะมาสอนจับมือทำ นะครับว่าโอเคเราจะหาจุดเข้ายังไงเรารู้แล้วว่ามันเป็นของถูกต้องโฟกัสในฝั่ง buy ในคู่ ยู แคด นะครับเรารู้แล้วเราจะโฟกัสฝั่ง buy นะผมขอเรียกได้ว่าให้ดูกราฟในอดีตแล้วกันหลายคนอย่าไปซีเรียสนะว่าผมเอากราฟในอดีตพูดผมยกเป็นเคสขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าคู่นี้มันก็บวกแล้วก็ run ไปนานแล้วเลยอยากจะหยิบมาเป็นเคสให้ดูนะผมพูดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วคู่เนี่ยถ้าเกิดใครได้เข้านะเขาคุณก็จะกำไรไปตั้งนานแล้วนะฮะ โอเคนะคู่ ยู แคด นะครับผมให้ดูใน time frame ดี หนึ่ง นะโอเคเมื่อกี้เราแบ่งโซนราคาเราหา position focus ใน time frame week เนาะแต่หาจุดเข้าฮะอาจจะ drop ลง time frame มานิดนึงนะฮะมาอยู่ที่ ดี หนึ่ง นิดนึงนะฮะถ้าไม่เป็นการรบกวนนะ drop ลงมา ดี หนึ่ง ตามในตัวอย่างนะครับโอเคเห็นไหมว่าในในคู่นี้เนี่ย ผมมีสองไม้วันนี้ให้ดูให้ดูย้อนอดีตนะอย่าดูตอนตอนที่มัน run นะตรงตรงนี้ไม่ต้องไปดูมันนะฮะอ่าคิดซะว่าตรงกล่องน้ำเงินเนี่ยกราฟยังไม่เกิดนะผมย้อนให้ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอเค ดี หนึ่ง ใช้ได้ไหมนะยอด ดี หนึ่ง อาจจะดูไม่ชัดถ้าเกิด ดี หนึ่ง ดูไม่ชัดมันบีบไปอ่ะลอง เอช สี่ เนาะไม่ไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะฮะไม่ต่ำกว่านี้แล้วต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ผมเข้าเร็วไปหนึ่งไม้หนึ่ง step แล้วกันจุดเข้าไม้แรกมันเลยไม่สวยเท่าไหร่ไอ้ตรงตรง buy หนึ่งเนี่ยมันเลยไม่สวยยอมรับกันตรงๆว่าไม่สวยใจร้อนใจร้อนเข้าเร็วไปหน่อย เนาะ อ่ะโอเคแต่ไม้ไม้นะผมจะให้แต่สิ่งสำคัญที่จะให้ดูในในกราฟชุดนี้คือ ไม้ล่างสุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล่างสุดว่าผมมีวิธีการเข้ามันยังไงเนาะ เรากราฟลงปุ๊บเลยยังไม่เข้า นะเราเราเรายังไม่เข้า เรารอให้กราฟมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีแนวของมัน มีจุดอ้างอิง ในการเทรดซะหน่อยเนาะ เช่นตรงนี้จุดอ้างอิงก็คือเนี่ยราคาเนี่ยเห็นไหม ผมคิดว่าราคาเนี้ยเป็นจุดอ้างอิงที่อาจจะมีรายใหญ่หลายๆคนเริ่มเข้าเก็บตรงนี้ เริ่มเข้าเก็บมันเลยมีจุดราคามันเลยไม่ต่ำลงไปกว่านี้แหละนะฮะราคามันเลยยืนอยู่ประมาณนี้แหละคือมันยืนราคาได้แล้ว พูดง่ายๆสรุปตรงนี้ก่อนคือเรารอให้กราฟมันยืนราคาได้ก่อน เออพูดพูดอย่างนี้ดีกว่าให้กราฟมันยืนราคาได้ก่อนเราค่อยหาจังหวะเข้า เทคนิคที่ผมอยากจะบอกนะในการหาจังหวะเข้าในไม้ที่ในไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม้ล่างของผมนะผมใช้คอนเซปต์ Close to Entry ผมขอเรียกสั้นๆว่า ซี ที อี อ่าภาพมาอ่าคือคอนเซปต์ ซี ที อี เนี่ยนะครับโอเคถ้าเกิดราคามันยืนได้แล้วเราจะไม่เข้าที่แนวรับเป๊ะๆนะฮะเราจะไม่เข้าที่เช่นตรงนี้คือแนวรับที่มีแท่งเทียนลงมาเราจะไม่เข้าเป๊ะๆนะฮะเราจะยืดหยุ่นให้มันหน่อยเราจะเข้าก่อนแนวรับ เนาะ ซี ที อี เราจะเข้าก่อนแนวรับคอนเซปต์คือเราจะเข้าก่อนแนวรับเพราะว่าผมเชื่อว่าการที่เรารอลุ้นเข้าที่แนวรับบางทีมันมาไม่ถึง บางทีมันมาไม่ถึงแนวรับแล้วมันขึ้นไปก่อนเราจะเสียโอกาสในการ run trend หรือว่าในการเอ่อ make money ทำกำไรระยะสั้นเนี่ยเราจะเสียเปรียบ นะฮะในคอนเซปต์ ซี ที อี เนาะ โอเคให้เป็นให้รู้ตามนี้ว่า ซี ที อี คือเอ่อผมจะเข้าก่อนแนวรับเว้นไว้สักนิดนึงให้มันมีราให้มี gap ระหว่างแนวรับกับตรงจุดที่ผมเข้าเนาะแล้วก็ stop loss เนี่ยส่วนตัวผมเองเทรดยาวใช้ หนึ่งพัน จุดเหมือนเดิมหลายๆคนที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่ติดตามช่องผมก็จะรู้ว่าผม stop loss มา หนึ่งพัน จุดเนาะเทรดระยะยาวนะครับโอเคทุกคนเข้าใจคอนเซปต์ ที ที อี แล้วเราเอาคอนเซปต์เมื่อกี้มาจับในกราฟ ยูแคทของผมเลยนะฮะอ่าดูนะฮะในในตรงนี้นะให้ดู ซี ที อี คือตรงนี้คือแนวที่เป็นแนวรับเนาะโอเคนะผมจะอาจจะมาใช้ในคลิปนี้นิดนึงแล้วกันนะว่าให้มันเป็นให้หลายๆคนเข้าใจเป็นเป็นเสียงเดียวกันเป็นความคิดเดียวกันเนาะสังเกตว่าจุดเข้าที่เป็น ซี ที อี ของผมเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากแนวรับนิดนึงเห็นปะแนวรับเนาะตรงนี้จุดเข้าเนาะตรง buy เนี่ยเห็นปะห่างอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย จุดเออผมจะเข้าก่อนสัก สองถึงสามร้อย จุดการหาจุดเข้าแบบนี้คือจะช่วยเรื่องหนึ่งเวลาคุณตกรถคุณไม่ต้องตามราคาคุณเอาคอนเซปต์ ซี ที อี อย่างเงี้ยเข้าไปจับได้เลยกับสองคือเวลาราคามันยืนได้แหละคุณจะเห็นจุดเข้าที่ไม่ใช่แนวรับเอออย่างนี้ดีกว่าผมไม่รู้ว่าที่คุณอาจจะเรียนที่ไหนมายังไงนะว่าต้องเข้าที่แนวรับเป๊ะๆแต่จากประสบการณ์แล้วเนี่ยการที่ราคาจะรอราคาลงมาแนวรับเป๊ะๆเนี่ยบางทีมันเสี่ยงว่าจะไม่ได้พูดได้ง่ายเราเรายอมเข้าเร็วก่อนนิดนึงแต่ stop loss ก็ยังปลอดภัยอยู่เห็นไหมพันจุดมันก็ยังปลอดภัยอยู่เออโอเคเปล่านี่คือคุณเข้าใจเลยนะว่าผมจะใช้การหาจุดเข้าด้วยคอนเซปต์ ซี ที อี คือเข้าก่อนแนวรับสัก สองถึงสามร้อย จุดนะฮะ close to entry คือเข้าให้มันชิดกับแนวแนวรับที่มีการราคามันยืนได้ก่อนแค่นั้นเองในคู่ ยู แคท เนาะเห็นไหมผมก็เลยจึงเข้าก่อนไปพูดง่ายคอนเซปต์นี้รอราคายืนได้ก่อนแล้วก็เอา ซี ที อี เข้าไปจับเข้าก่อนแนวรับสัก สองถึงสามร้อย จุดเท่านั้นเองนะฮะเห็นปะโอเคว่าเอาสามข้อนี้นะข้อหนึ่งคือแบ่งโซนก่อนของถูกของแพงของเริ่มแพงคุณต้องรู้นะฮะและข้อสองคือ position focus โฟกัสในฝั่ง buy และข้อสามคือรอราคามันยืนได้ก่อนพอราคายืนแล้วปุ๊บแล้วก็เอาคอนเซปต์ ซี ที อี เข้าไปจับ จบ ทุกอย่างเคลียร์ตรงนี้นะผมคิดว่ามือใหม่นะจะเข้าใจได้ไม่ยากนะฮะเรียกเรียกว่ามือเก่าอะมองแล้วเข้าใจเลยอะไปใช้ได้เลยโอเคไหมฮะสรุปนะเข้าใจนะถ้าเกิดเข้าใจก็รบกวนนะพิมพ์ว่าเข้าใจในคอมเมนต์หน่อยแล้วก็เอาไปลองใช้เอาไปลองทำตามมันได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะและชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับรบกวนเลยกด subscribe ผมนะครับคุณจะไม่พลาดความรู้และเทคนิคดีๆในการเทรดนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับไปปรากฏบนหน้าฟีดของคุณแบบโดยตรงแบบรวดเร็วเลยนะฮะกดกระดิ่งเลยฮะนะฮะกดกระดิ่งไว้เลยนะครับไปพบกันใหม่ครับผมกับ The Forex Man นะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับผม